กิจกรรมความเพียร5ครั้งที่15รหัส3ามแปด่สวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระวาสักเกสุวิหารติกัปปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทิงปัญจะมาเตหิพิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันตันเตหิทัสหิ จะโลกะทาตุเทวตาเยโเยยะสันนิปฏิโอนติพระคันตังทัศนายะพิขุสังัจอัอะทโขจัตุนางสุทธาวาสกาอิกานางังเทวนังเอตทะโรหิอัทะขัอัทะโขพระวาักเกสุวิหารติกปิระวัตุสมิงมหาวเนมหาตาพิขุสังเคะสิทธิปัญจามาเตหิพิขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูยเยยะสันนิปริตาโหติภควันตังทัศนายะภิขูสังัจจยันโนนะนะมะยมปิเยนะภควาเตนโนประสังกะมเยยานะอุปสังกัมมิตวาภควันโตสันติเกปเจกาคาถาพาเสยยะมาติอัทโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะภะระวา ปุริโสสัมมัตคิตังวาพาหังภาษาเลย,ยะภาษาตังวาพาหังสัมมิเตย,ยะเอวเมวะสะุสทธาวะเสสุเทวสุอัตตราหิตาภคะวันโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภคะวันตังอภิษ อภิวาทิตาวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวาตาภาควันโตสันติเกอิมังคาถัางอภาสิมหาสัมโยปะวะนัสมิงเทวากายาสมาคตาอัตตตัมหะอิมังธรรมมะสมยางทิทขิตาเยวะ อปราชิตะสังคันติอัถโคอปราเทวตาภาควันโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิตัตละพิคโวสมาทะหังสุจิตตังอัทโนอูชุกะมะกังสุสารถีวะเนตะนิขะเหตวาอินทิรายานิรขันติบัติตานติอัทโค อัปาร,ราเทวตาพระวันโตสันติเกอิมังคาถัางอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปรีขังอินทขีลังโหตจักจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัทโขอัอปาร,ราเทวตาพระวันโตสันติเกอิมังคาถัางอาภาสิเย เกจิพุทธังสารนังคตาสีนะเตคะมิสันติอปายะพุชนิปหายะมนุษสังเทหังเทวการังปริปูเรสันติติอัทโคภควาพิกุอามันเตสิเยพุเยนะพิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคหังทัสนา ยะพิกุสังคัจฉะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตมัฏฐานางอารหันโตสัมมาสัมพุธพธทธาเตสัมปิภะควันตังเอตะปะระมาเยวะเทวาตังสันนิปติตาอาเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอตะระหิเยปิตะพิกเวพระวิสันติอานาคะ ตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทโธเตสัมปิภะขวันตานังอตะตะปรมะมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเสย,ยถาปิไมหังเอตระหิอคิสามิพิขเวเทวเกกายานังนามามิกิตติยสามิพิขเวเทวากายานังนามามิเททิสามิพิขเว เทวากายานังนามามิตังสุนาถะสาธุนังมณสิกรโรธะภาสิสามิติเอวัมภัยพันเตติโคเตพิกุภาควันโตปัจจันโสสงภาวาเอตะทะโวโจะสีโลกะมนุษย์กสามิยัตถะพมมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปะหิ ตตาสมาติหาปูถุสิหาวรัรตีนาโลมะหังสาพิสัมพุทโนโอทาตามานะสาสุทธาวิปัสัน,นะนะนาวิลาพินโยปัจจะสะเตยตวาเนวาวเนกาปิละวัฒเวต,ตวะโตอมันตะยิสัทธาสะ วเกศาสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถะพิกโวเตจะอาตปะมะการุงสุตวาพุทธสสะศาส,าสนังเตสัมปาตุระหูยานังอะมะนุสานะทัศนังอเปเกสตะมะทัทธคุงสหัสสังอถะสัตาริงสตังเอกเกสหัสสานังอะมะนุสานะมะทัทสูง อเปเกนันตะมัททักทักขุงทิสาสภาผุตาอหงตันจะสับพังอภินญายะวะวะัคคิตวานะจักขุตะโตอามันตยิสัทาสาวเกศาสเสนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวินาชสะพิกขโวเยวังโหกิตะยัสสามิขิราหิอนุปุปภโสตัต ตสหัสสาวะยาขาภุมมากาปิละวัฒหาวัฒวะอิทิมันโตชุติมันโตวันณะวันโตยสันสิโนโ,โมทมานาอภิการมงพิขุนังสมิติงวังชะสะหัสสาเหมะวตายาขานันนานันตะวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันณะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิการมงพิกุนังสมิติงวัง สาตาคิราติสะหัสายขาณานตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนะวันโตยะสันสิโนโมธามนาอภิการมงพิขุนังสนิติงวนังอิเจเตโสรละสะสะหัสายขาณานตะวันนิโนอิธิมันโตชุติมันโตนวันโตยะสันสิโนโมธามนาอภิการมงพิขุนังสนิติงวนังเวสามิตาปัน สัสายขาน,นานตะวันนิโนโอิตทิมันโตชุติมันโตว,วันนาวันโตยสังสินโนมธมานาอภิการมงพิคุณังสมิตติวานังกุมพิโรราชฆา,าหิโกเวปูรัสะนิเวาสสสนางพิญโยนางสตะสะหัดสังยักษานางังปริอุบาสติกุมพิโรราชาาหิโกโสาปาคะสมิตติวานัง,นงปูริมัต ที่สังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสันสิโสปุตตาปิตะสะพะหะโวอินทะนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณะว,วันโตยสันสิโนโมทมานาอภิการมุงพิคูนังสมิติงมานางังทักขินันจะที่สังราชาวิโรโหตัปปะสาสติ กุงพันธานังอธิปติมหาราชายสันสิโซปุตตาปิตสะพหาหโออินทานามามหัพลาอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสันสิโนโมทมานาอภิกามงพิคูนังสมิติงวรัง ปัจฉิมัจจะที่สังราชาวิรูปโคปัสสาสตินาคานางอธิปติมหาราชายสังสิโซปุตตาปิตสะพาหโวอินทามานามหัพลาอิทธิมันโตสุติมันโตว,วันนาวันโตยสังสิโนโมทามานาอภิการมงพิคุนังสนิติงวรังอุ ตรัญจะที่สังราชากุเวโรตัป,ปะสาสติย่ขานังอธิปติมหาราชายาสันสิโสปุตตาปิตัส,สะพหะโวอิทะมานามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตย่าสันสิโนโมทามานาอภิการมงพิคุนังสนิตติงวรังปุริมะที่สังทะตะัตรตโททิคิเนนวิรูหโกปัจฉิเมนวิรูปัคโกาวเวโรอ,อุตตะรังที่สัง จตาโดเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตลันละมานะอัถถังสุวเนกาปิประวัตถเวเตสังมายาวิสุทาสา,าอาคูวัจจะนิกาสถามายากุเตนทุเวเทนทุวิภูจ,จะวิภูสาสะาจันทโนกามะเสโทจ,จะกินกินนุคันทุนิคันทุจ,จะปานาโทโอปมัจจะ เทวะสุตโตจะมาตาลิจันทะเสนโนจะคันทะโภนโลราชาชโนสโภอาคูปัญจสิขโคเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทับพาพระสหราชูพิโมคะมานาอภิกามงพิคูนังสมิติงวรัาางอาถาคูนา ภาษานาคาเวสาลาสหัตตันชากาตัพสัสละตราอาคูปายาคาสหยาติภายาติพิยา,ยามุนาทัตะรัฐาจะอาคูนาคายาสันสโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวานางเยนาคะราเชสหสหาสารรันติทัพธี ทิพาทิชาปัขิวิสุทะจขุวหาสยาเตสะวณะมัชชะปตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอะภยันตนานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปหยันตานาคาสุปันนาสระณนะ มะกังสุพุธทธังชิตาวชิตระหัตเถนะสัมุทังอนสุราสิตาภาตโรวาสะวัตเสเต,เตอิทธิมันโตยสังสโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวเคสาเวปะจิตติสุจิตติจะปะหาราโทมุนิจีสหสตันจัพารีปุตตานังสัพเพวโรจ,จะนามกา สันนังหิตาวาพาริงเสลังราหุพัทธ,ธมุปาขมมงสัมมาโยธานิพันธาพันเตภิกขุสม,มิตติวรังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตทาขมงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสา,หาสาหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายะสันสิโนเท ทัศเตทัสะธากายาสเพนานตตะวันนนโยอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันนาวโดยสันสิโนโมธมานาอภิกมงพิขุนางสนิติงวรังเวทูจทะเทวาสหศีจะอสม,มะจะภูเวยมาจันทัตสูปนิสาทเทว,วาจันทะมาโคปุรักขิตาสุริยันสุปนิสาทเทว,วาสุริยามาคูปุรักขิตานักขิตาปิปุรักขิตวาอาคูมันทะวะ ระหากาวสุนังวะสะโกเศโถสโอสโกปาคะปุริทโสทะเสเตทัสถากายาสัพเณนานัตะวันนิโยอิทิมันโตชุติมันโตว,วันลวันโตยะสังสิโสโมทมามนาอภิกามงพิคูนังสมิติงวันังอาถาคูสะหะภูเทวาชะละมัติสิขาริวาอัตริกทกาจะโรชาจะอุม,มาปุพาะนพาสิโน วรุณาสหัธรรมาจะอันจุตาจะอนเนสกาสุเลยยะรุจิราอาคูอาคูวะสะวะเนสิโนทะัะเติทัสธากายาสัพเพนาน,านาตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยาสันสิโนโมทมานาอภิการุงพิกขุนางสนิติงวรัง สมายะมหาสมายามานุสามานุษตาขิทถาปทูศิกาอาคูอาคูาคมโนโปทูศิกาอาถาคูหะระโยะเทวาเยใจโลหิตวาสิปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายะสันสิโนทัศเ,เตทัศากายาสัพเพนานาตตวันนิโยอิทิมันโตชุติมันโตว,วันณนะวันโตยะสันสิโนโมธมานาอภิกาม,มงพิกุนงังสมิติงวัง สุก,กาการุหาอารุณาอาคูเวคณะสาสหาโอทาตะไคหาปโมค,คาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามันตาหาระคาชามิสกาจะยะสัเสโนทะนยังอาคาปร,รุโนโยทิสาวพวิสังสติสะเทตท ทัศเ,เตทัศธา,ากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทติมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโนยะสังสิโนโมทมานาอภิการมงพิกุนังสมิติงวันังเขมิยาดุสิตายามากัตทยาจะยะสังสิโนสังพิตกาละมาเศษฐาโชตินามาจะ อาสวานิมานะรติโนอาคูอาถาคูประรนิมิตวาะเสเต,เตทัศตากายาสัพเพนานาตะวันนิโนอิททิมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยะสันสิโนโมทามานาะอภิกามงพิคุนางสนิติงวรังสัเถเตทวะนิกายาสัพเพนานาตะวันนิโนนามัมนวเยนะอาคันโูงเยจันเยทัศทิสา,ส,าสหา ปะุทธะชาติมขีรังโอคตินะมนาสวังทักขโมคตระรังนาคังจันทังวะจะสิตาติตังสพรมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมันโตสหสันนังกุโรติโสจะโสปาคะสมิติงวังสหัสสรามะโลกานมหมปพรมมาทิติทติอุ ปัปันโนชุติมันโตพิสกาพิสมากายโยยสันสิโสทัสเศษเศษฐะอิส,สราอาคูปัญจะก,กะวะสวันติโนเตสันจะมัชโตอาคาหาริโยปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาระเสนาอภินกามิตปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอทะคันหะทะพันทะทะราเคนะพันทะมัตถุโวสมัตตาปริวาเรทะมาโวมุจิตตะโกจินงังอิติตตะมหาเสน,นกันหะเสนังอเปสติปานินาตะละหาหัจจะสรังกัตวานะเถระวังยะถาปาสุโกโมเมสันยันโตสม,มิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตันจะสัพ,พังอภิญญายังวะวะคิตวานนะจัคุมาตโยอามันตยิธายิสัทธาสวาเกสะเนระเตมารสเสนะอภิ์กันตาเตวิชาวิชนาถพิขโวเตจะอาตัปบมา,มา กะรุงสุตวาพุทธสะศาสนาวีตะราเคหิปกามุงเนสังลำโลมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตาลังคามาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสะัวะเกเตชะเนนุตตายติ